ใส่เสื้อขาวเขาวันนี้แฟนเคี้ยว ใส่เสื้อเขียวเขาว่าอ่อยเอามัน ใส่เสื้อฟ้าเขาว่ากีกเป็นพัน ใส่เสื้อน้ำตาลเขาว่าเอาแต่ใจ ใส่เสื้อเทาเขาว่าเผลอเป็นแยง ใส่เสื้อแดงเขาว่าแรงว่าร้าย ใส่เสื้อดำเขาว่าเพิ่งช้ำใจ ถ้าใส่เสื้อลาย ร้ายใจ100%
วันนี้ขอเสนอตอน เพิ่มความสูงทำง่ายๆทำแล้วสูงขึ้น
ผู้ปกครองควรดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดและควรอยู่ภายใต้การแนะนำของผู้เชี่ยวชาญในด้านสาขาการยืดเส้นยืดสายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดิ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
อะไรอีกนะเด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 
อ้าวนับดิ
เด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 
ซันอะไรนะ
อ่ะร้องเพลงเร็วร้องเพลง
ภาษาจีนนับ1 ถึง 10ภาษาจีน
เอาเจ๊กหนอซาซี
ไม่ใช่ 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 ภาษาจีน
เอ้ย
เอาภาษาจีน
เอาเร็วเร็ว one two three
เนี่ย
เอา one two three ด้วยอ่ะ
เนี่ยภาษา
จังเลย
มาลิกีกองมาลิกีกองเลยมาลิกีกอง
ก็โทษทีเขาไปเป็นมะลิกีกองสระน้องงองแงงเหมือนทหารนี่ลูกเวลาวิ่งแล้วร้องเพลงอ่ะเราก็ยืดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอ่ะขอโทษทีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองสระน้องงองแงงมาลองมาแรงมา
แค่ไหน
งองแงงงองแงงในชีวิตเธอ อ่ะขอโทษแล้วขอโทษทีเขาไปเป็นมะลิกีกองสระน้องร้องเพลงร้องเพลง
แล้ว วันนี้เหรอ
ร้องเพลง อ๋อร้องเพลงแล้วเหรอ
จริงไหมเนี่ย จริงไหมอ่ะ
อะไร
ขอ100 วิ
เอาเหรอเอาก็ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่งั้นนะใครจะไปรู้
อ่ะนับ
One two three ด้วยสิ one one two three four five six seven eight nine ten อ่ะ เอา one นับ
โอ้ยทำไมงออย่างเนี่ยเรา
ไอ้ที่ดัดอะไม่ร้อง ลุงต้นพูดคำเดียวร้องเลย
มาสะพานโค้ง
เออเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยมือยังไงสะพานโค้งอ่ะ
ลุงต้นว่าอะไรบอก
อ่ะร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
ฮะ
เฮ้ยร้องอะไรไม่รู้ ร้องดีๆ อ้าวไม่ร้องเลยแล้ว เออ โอเค
ฮะขอบคุณค่ะเหรอ ขอบคุณอะไรลูก ขอบคุณอะไรลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ ครับ ยังไม่ถึง1 วิเลย1 ถึง 10แล้ววะ จริงๆนะพี่เนี่ย2 วิเองเนี่ยถึง10แล้วอะ
สะพานโค้ง เฮ้ยจริงๆเขานับกัน100
พอนับกัน100พอนับกัน100นะ
ไหนเดี๋ยว มาใกล้ๆมันดูการเก็บเมษาแล้ว
ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู แมว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณครู ทั้งหมดเลิกแถว1 2 3ยิ้มคนไทยสู้เย้
สวัสดีค่ะ โอ้ยว่ายงามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยว่ายงามแท้โอ้ยว่ายงามโอ้เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดู ว่ายงาม
ไปไหว้ไปหวัดดีทุกคนเลยหวัดดีคุณครูด้วยนะ
แม้กระทั่งท่าไปไหว้
ไม่ต้องเลี้ยงส่งนะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับแล้ว
เธอเลี้ยงส่ง
เป็นนักเรียน มือวางให้ถึง ขอวันมือวางให้ถึงมือวางให้แป ไปเลย ไปเลยนั่นแหละ โอเคแค่นี้พอ
เอาวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยเอาวิ่งได้ไหมเอาวิ่งได้ไหม <laughs> วิ่งได้ไหมกระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหมกระโดดเนี้ย
I don't wanna get back some 보나마나 개축서
ได้ไหมกระโดดอย่างนี้ได้ไหม
많은 곳에 한숨 쉬어 모두 따라가지 주변 반응에 타고서 나온 song
เอากระโดด
한 번의 실패는 나는 둘러 감정은 오묘하지 다 퓨전 고개 한번 숙이고서 출력해내 나 화력을 다시 밧줄로 묶어 에이.
ให้เอา กระโดด อ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ อ่ะลุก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 พี่เขาจะกระโดดลูก <laughs> มาเร็วหลบพี่เขาเร็ว อ่ะกระโดดกระโดดข้าม
ไม่ให้ถ่ายรูปด้วย เอ็มไม่ดูเขา
โอ้พี่เขาฉีกขาได้ด้วยอะ เออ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 ดูดิน้องเดินได้น้องแข็งแรงมากเลย พอแล้วลูก เจ็บมาเดินมา เออเออเออ robot เลยเดินเป็น robot เลยอะ เออเดินเป็น robot
ฝ่ายสายฟ้า เออนั่นแหละแบบบินสายฟ้า
ข้างหน้าข้างหน้า
โอเคหมุนเลย
ด้านหน้าสิ ด้านหลัง ด้านหน้า ข้างหน้านี่ไงด้านหน้า เออนั่นแหละสองข้างเลย
เขาว่าเหมือนหมุนผ้าลงตะกร้า
โอเค
เอออย่างนั้นอะเหมือนที่ทวันหมุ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 นผ้าลงตะกร้า
เหมือนที่ถอดเกงในแล้วก็หมุนน่ะ
เออแต่เอาแขนตึงๆขึ้น
หมุนเอวด้วยสบายหมุนเอวเอามือจับเอวแล้วหมุนจับเอวไง เฮ้ยไม่ใช่หมุนอย่างนั้นหมุนอย่างนี้
อ๋ออันนั้นเขาเรียกบิดเอวครับคุณครู <laughs> หมุนก็หมุนบิดซ้ายบิดขวาลูกบิดซ้ายบิดขวา
Thank you หมุน
<laughs> ร่อนร่อนเน่ร่อนอย่างเงี้ยร่อน นั่นน่ะร่อน <laughs> ร่อนเลยลูกร่อนเลย ได้เชียว
เห็นไหม ไปเลย
ทำไมเอาไว้
นอนไปเลย
โอ้ถวันฉีกขาดได้เลยอ่ะสุดยอด
เอาล
งไปแล้วถวันลงไปแล้ว <laughs> ยังไม่หมดเวลาเลยลูก
พอยังพอยังพอยัง
อ่ะถวันเด้งขึ้นใหม่เด้งขึ้นใหม่
ลงแล้วเนี่ย ดันขึ้น
ขึ้นไม่ได้ไม่มีกำลังแขน
2 3ดันแขนขึ้น ดันเอามือไว้ดิ
<laughs> ไม่เอาหัวดันลูกเอามือมาใกล้ๆหูเอาแขนมาใกล้ๆหูลูกเอาแขนมาใกล้ๆหู
มือดันขึ้น ดันหลังเยอะ
ถอยเท้าด้วยลูก ถอยเท้าด้วยลูกถอยเท้าด้วย
โอ้หักไปแล้ว หักไหมดังกรึบเลย เมื่อยไหม
สบาย ท่านั้นสบายมาก
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
อายเขานะ อายเขานะ อายเขานะเอาร้องไห้อ่ะอายเขานะ โอ้โห มีท่าจบด้วย ท่าจบ ท่าจบ
วางให้เร็ว
เยี่ยม
วางให้เร็ว
อ่ะ
ตอนเตะ
โอ้เยี่ยมเลย อ่ะ ต่อไปขาตรงลูก ขาตรง ขาตรงก่อน ตรงหกสูง ตรงตรงนะ ตรง เออ
น่ากลับบ้านคนเดียว หนูไม่กลับหรอก
Might just hit it throw on. That's on my element. I like dark skin, love a melanin, hot pussy talk. When I'm stepping in, 30 bottles of the tell I'm feeling me. I had the Lambo, switch to the Ferrari. I'm a gangster, but I like to party. Pop a perky, go retarded.
ปล่อยตะขาบ
I'm a fucking
เบื่อที่
เมื่อกี้นี้ลิงก็ร้องไห้
ร้องให้หมดเลย วันนี้วันอะไร
ไอเหนียวก็ร้องเดี๋ยววันเดียว
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
หมาไอเหนียว
ไหนไหนไหนตอนเช้า
ตอนเมื่อกี้เลยไม่ตอนเช้าหรอก ตอนเช้าที่ไหนนะ
เหมือนเลือดกำเดาไหล
กินดีๆ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เก่งแล้วแค่นี้สุดยอดแล้วแม่ทำไม่ได้
โคตรแข็งนะบอกเลย อย่าเกรงลูกอย่าเกรงปล่อยสบายสบาย ครูกำลังนวดให้อยู่ลูก โอ้ข้างนี้ได้เยอะเนาะ โอ้โหเยี่ยมเอาแขนดันลูกเอาแขนดัน ที่เถาวัลย์ดูรามเกียรติ์ไง ใช่
สวยอ่ะ
ที่มันหมุนอยู่บนอากาศอ่ะใช่ใช่ใช่เอาทำให้ได้ ทำให้ได้
ที่ลอยได้
ใช่อย่างนั้นเลยอาถวันทำ
สวยอ่ะ แหวนสวยอ่ะเพชรแหวนสวย
โอ้โหเยี่ยมถ้าน้องเชื่อครูมิวเชื่อครูเหมียวนะน้องทำได้เลย
เอาดัน
เดียวไป
แขนตึงแขนตึงไปเตะโอ้ เป็นซุปเปอร์ไซย่า
อันนั้นมันเดินปูลูกเดินสไปเดอร์แมนแล้วลูกอันนั้นอะ ม้วนหลังไงที่เถาวัลย์เคยม้วนให้แม่ดูที่บ้านอะหลายๆรอบอะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ถีบแรงๆถีบแรงๆ เออไป
มาถูกใหม่
ไป เหมือนเถาวัลย์เลยเถาวัลย์ก็มัดผมใหม่ ไปต่อ
ก้นไปข้างหลัง มือวางจับพื้นดัน
เยี่ยมไปต่อ
แขนตรง ขาชิด แขนอยู่หน้าแขนตรงข้างหลังไกลๆอย่าเดิน ขาไม่เดินขาชิดนี่ขาชิด ย่อขา เอาก้นไปข้างหลัง
น้องตั้งใจฟังคุณครูลูกแล้วน้องจะปลอดภัยดีๆทำไมตั้งใจฟังคุณครู
ขาชิด แขนอยู่หน้าย่อขา ก้มหัวเล็กน้อยก้มหัว ก้มข้างหลัง ก้มหัวจับพื้น
เอาไหมอ้าว
เอาทำอีกเลย
ไป
ขาชิดเอ๊บไม่ต้องย่อเยอะย่อเยอะไป เห็นไหมเนี่ย ย่อขาคู่หัว คู่หัวหน่อย เออ เอ๊บก้นยกขา ยกขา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 
อ่ะอีกรอบนึงจะถึงแล้วลูก
เอ๊บ
ไป
ย่อเยอะไป ขึ้นมาไหม เฮ้ยขาชิด ย่อนิดเดียวย่อแค่นี้แล้วก็ ก้นนั่ง
เยี่ยม โอ้โหทำได้แล้ว เยี่ยมเลยเย้ <laughs> ขาตรงๆลูกขาตรงๆไป ไม่ใช่อันนั้นม้วนหน้า <laughs> ล็อกเกวียนล็อกเกวียน
ครั้ง10 ครั้ง
Run.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our.
อ่ะ ไปเข้าแถว
กลับบ้านไหม หายไปไหน
อ๋อเถาวัลย์อยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แฮะแฮะค่ะอีกแล้ว
เริ่มแถวหนึ่งสองสามยิ้มขอให้โชคดี